ปกติเจ๊ใฝขายนมหวานใช่ไหมแต่วันนี้เจ๊ใฝจะพาไปขายขนมครกหนึ่งวันเดี๋ยวไปดูกันเป็นไงตามมาจ้ะ นี่ ร้านขนมครกของเราเดี๋ยวไปดูเขาย่อเขาแคะเขาแงะกันยังไงตามมาจ้าคันเดียวจบเป็นทั้งร้านเป็นทั้งรถ <laughs> อันนี้ไม่ใช่สูตรป้าโบนะจ๊ะเป็นสูตรป้าแอล สูตรนี้ยาวนานกี่ปีแม่ หาแม่แม่เลี้ยงหนูมากี่ปีนะ โอ้โหสี่สิบปีแต่ยังไม่ใช่อายุเจ๊ใฝแค่สามสิบสามแต่เขาขายมาก่อนหน้านั้นนะแม่เนาะนี่อาชีพนี้แหละเลี้ยงเจ๊ใฝมาจนโตเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวหยอดนมครกให้ดู เอ๊ะเขาเทแป้งอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวแป้ง พอหยอดแป้งเสร็จอันนี้เป็นกะทิ กะทิของเราก็มะพร้าวทับสแกนะคะมะพร้าวใต้ใช่ไหมแม่มาจากสมุยเลยเนาะ เออขึ้นเครื่องมาเลยโยนหลังคาบ้านเราเลยมะพร้าว <laughs> น้ำมันเสร็จแล้วก้อนนี้ใช่ไหม
อ่า
ต้องหยอดเยอะไหมเนี้ย
ก็ หยอดพอดีพอดีอ่ะ เออนั่นแหละ
แน่ยังได้อยู่ สมัยแต่ก่อนเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้วนี่นี่ก็หยอดอยู่นี่ยังได้อยู่ยังได้อยู่แม่มันเยอะไปปะ
อ่าให้มันเหลืองใส่กันหน่อยนิดนึงเออถูกแล้วล่ะหยอด
นี่เป็นไงเป็นไงมือนี่ต้องนิ่งนะระดับมือเนี่ยต้องได้พออันนี้กะทิอ่ะ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วอันนี้คือตัวแป้งกะทิโยนโรยไปเลยใช่ไหม
เออหยอดหยอด
นี่อันนี้กะทิ โยนไปเลยใช่ไหมแม่อย่างนี้เลย
เออหยอดไปเลย
โอ้ยล้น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 
เออ ไม่เป็นไรหยอดไปเลย
แม่เตามันเหมือนเอียงว่ะ
เออไม่เป็นไรหยอดให้มันได้ทุกอัน
บอกป่ะ
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่หวาน
โอเคหวานยัง
ปิดเลย
มันไหลอ่ะ
ช่างมันไม่เป็นไร
ประมาณห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกตอนนี้แสบตามากเลยอ่ะ
อันนี้สุกแล้ว
นี่เอ้ยสุกไวจังอ่ะ สุกแล้วแล้วช้อนแคะอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะแป๊บนึงแล้วก็แกะ
อ๋อต้องให้มันละอุก่อน มันสุกแล้วแต่เราต้องเปิดให้มันละอุมันจะได้กรอบใช่ไหมมันจะได้แห้งเออ
แต่ก็แกะได้
นี่ ไง โอ้ไม่ได้เป็นแค่หนมหวานหนมถุงหนมน้ำด้วยหนมครกก็เป็นไง ลูกแม่ค้าก็อย่างนี้แหละทำเป็นทุกอย่างลืมตาเกิดมาแม่ก็ให้หยอดแล้วสองเดือนน่ะใช่ไหม หยอดน้ำกะทิใส่ปากกูเนี่ยกูร้อง <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแกะยังไงกล่องเราก็ลองไปตองอย่างนี้นะ นี่วิธีการแกะมันต้องต้องต้องขูดอย่างนี้ก่อน
เออ
นี่ เอออุ้ยร่อนนะ
ร้อน
เออ
แป้งร้อน
เป็นไงล่ะสูตรแม่ฉันร่อนไหม ร่อนไหมจ้าทุกคนนี่ กรอบๆแบบนี้เลยใครอยากกินเนาะเนี่ยช่วงนี้เขามีใครมาเที่ยวสะพานรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักเนี่ยที่ตำบลโคกตะลุงอ่ะแวะมากินเลยหน้าวัดมีทุกวันใช่ไหมแม่
อ่า
นอกจากจะมีกับข้าวสิบบาทแล้วมีขนมครกโบราณด้วย สองสี่กี่คู่แล้วเนี่ยสองสี่หกเจ็ด แหมขนมครกโบราณร้อนๆกันเลยอย่างนี้เลย ยี่สิบบาทแป้งไม่เน้น เราเน้นกะทิ จริงๆอยากจะชิมให้ดูนะแต่เดี๋ยวร้อยมันเย็นก่อน ควันโกอย่างนี้เลยมันชิมไม่ไหวเดี๋ยวร้อยมันเย็นก่อน ยี่สิบบาทมา ไปกล่องที่สองเดี๋ยวเราไปขายกันนมครกสุกแล้วนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้า นมครกจ้าเดี๋ยวเราลูกค้ามา โอ้นมครกนมตาล เข้าแล้วทุกคน เดี๋ยวรีบแพ็คก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนาน หวานมันไหมจ๊ะป้า ฮะใช่ไหมนี่ confirm นะจากลูกค้า อันนี้ลูกค้าประจำเลยใช่ไหมป้าอ๋อป้าบอกหวานมันมาก ฉันไม่ได้ราคาคุยนะจ๊ะ ยี่สิบขอบคุณจ้า ยี่สิบกล่องใหญ่ๆโตๆอย่างนี้โหหน้ากะทิล้นๆแน่นๆหากินที่ไหนได้เอาจริง ที่นี่เลย ตำบลโคกสลุงถ้ามาเที่ยวรถไฟลอยน้ำมาเที่ยวเขื่อนป่าสักมาเที่ยวทุ่งทานตะวันแวะมากินขนมครก นอกจากขนมครกนะก็จะมีแกงถุงละสิบบาทถุงเล็กสิบบาทถุงใหญ่ยี่สิบขนมตาลขนมหวานมาเลยคุณกำเงินมาร้อยหนึ่งเนี่ยอิ่มท้องกลางกลับบ้านรับรองใช่ไหมแม่ เออ เรื่องจริงนะที่ขายเนี่ยเนาะ บางคนชอบถามว่ามีกำไรไหมเออต้องมีสิใช่ไหมมันก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วขายของแต่มีมากมีน้อย เราพอใจน้อยเราอยู่ได้นานเนี่ย แน่ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่เจ๊ใฝพามาเป็นแม่ค้าร้านขนมครกหนึ่งวันนอกจากจะมาขายขนมครกแล้วยังขายแกงขายขนมขายอะไรอีกเยอะเป็นไงเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบตามพิกัดเจ๊ใฝมาได้เลยนะคะมาเที่ยวสะพานรถไฟลอยน้ำมาเที่ยวเขื่อนป่าสักแวะมาอุดหนุนขนมหวานขนมครกกับข้าวที่ร้านแม่เจ๊ใฝร้านป้าแอลลุงนองตามพิกัดเจ๊ใฝมาเลยค่ะเดี๋ยวอย่าดูอย่างเดียวดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเออกด subscribe ด้วยเข้าใจรู้เรื่อง